อะไรนะ ยังไงนะคะโอเค ค่ะเป็นไงบ้างคะเด็กๆวันนี้ถือว่าเป็นการออกงานครั้งใหญ่ครั้งแรกเนาะเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก
ใช่ครับก็รู้สึก ดีใจมากแล้วก็ ตั้งแต่รู้ว่าเราได้มาออกงาน Praew Charity นี่ก็คือรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เตรียมตัวหลายอย่างไม่ว่าจะเรื่องร้องเพลงหรือว่าชุดอะไรต่างๆก็ ภูมิใจด้วยครับที่ได้มาออกงานเนี่ยแล้วก็เป็นงานการกุศลด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแพรวแล้วก็พี่ๆทีมงานรวมถึงพี่แฟนคลับทุกคนที่มาหาในวันนี้ครับ
ตื่นเต้นไหมคะได้เจอแฟนคลับเยอะมาก
ตื่นเต้นมากครับ
โอ้
ตื่นเต้นมากเลยครับ
เป็นการขึ้นเวทีร้องเพลงครั้งที่สองแต่ว่าครั้งนี้คือคนเยอะมากจนพวกเรา
ครั้งแรก
ต้องบอกว่า
ครั้งแรกที่มีแฟนคลับเยอะขนาดนี้
ใช่ ใช่ครับ
เสียงสั่นเลยผมหลุดยาดมอยู่หลังเวที
ใช่ครับ
อย่างเมื่อกี้เองก็มีแฟนคลับตัวยงเนาะแบบช่วยบริจาคถึง10,000 บาทในการที่ได้พูดคุยบอกรักเรารู้สึกยังไงบ้างคะกับความทุ่มเทของแฟนคลับ
ก็ จริงๆคืออยากรู้สึกว่าขอบคุณที่ช่วยร่วมบริจาคช่วยทำบุญร่วมกันนะครับผมก็ จริงๆคือขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ได้ร่วมทำบุญด้วยกันวันนี้เนาะก็ดีใจมากครับที่ได้เจอทุกคนในวันนี้แล้วก็
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็หวังว่าเราจะเป็นพลังเล็กๆในการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหัวใจในครั้งนี้ครับ
ครับผม
อย่างน้องๆเองมีเตรียมอะไรมาแบบประมูลไหม
เหมือนครั้งนี้อาจจะเป็นอยากมาร่วมงานมากกว่าครับเป็นมาร้องเพลงให้คนดูฟังแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาทำบุญมากกว่าครับ
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะเชิญชวนหน่อยค่ะใครหลายๆคนที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่ง
ครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากบริจาคกับผู้ป่วยโรคหัวใจนะครับสามารถซื้อบริจาคได้รอบงานเลยครับหรือว่า
แล้วก็ยังสามารถส่งดาวครับในแฟนเพจของ Facebook ได้เหมือนกันครับแพรว Charity ครับ
ครับผม
แล้วก็ <laughs> นอกจากนี้ก็คือ ทุกคนครับไหนๆก็ทุกคนชอบดูซีรีส์รักแล้วใช่ไหมครับก็มันเกี่ยวกับเรื่องหัวใจเนาะก็
ใช่
อยากให้ทุกคนรักในการทำบุญในครั้งนี้เหมือนที่รักพวกเราแล้วก็รักซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ครับฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
อยากให้พูดถึง feedback ซีรีส์เป็นไงบ้างตอนล่าสุด
ซีรีส์หน่อย
โอ
ค่อนข้างที่จะแบบว่า
้
อ่า
ต้องบอกว่า
uncut และ uncut อีกอ่ะ
ดี อ่า แบบ
ต้องบอกว่าต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วกันนะครับผมที่ให้การต้อนรับพวกเราทั้ง4คนเนี่ยอย่างอบอุ่นมากๆเลยต้องขอบคุณแฟนๆซีรีส์วายแล้วก็แฟนๆนิยายทุกคนมากๆครับ ก็EP ล่าสุด NC ไอ้แบบผมรู้สึกว่าตอนผมดูเองนะ ขาผมแบบตะคริวขึ้นเลยก็คือแบบโอ้โหสุดยอดมากคือแบบ คือเราก็ทำเต็มที่ที่สุดนะครับใน part ของเราเรา เต็มที่กับมันเราพยายามกับมันให้ถึงที่สุดเพื่อที่ให้ได้ผลงานที่ดีที่สุดออกมาให้ทุกคนได้ชมกัน
อันนี้ถ่ายกันนานมาซีนั้นอ่ะ
ก็มาจริงๆคือซีนนี้เราถ่ายกัน take เดียวครับแต่ว่าเราคุยกันว่าเราคืออยากให้ภาพมันออกมาดีที่สุดเราอยากให้ภาพมันออกมาเยอะที่สุดเราเลยรู้สึกว่า เราไม่มีอะไรที่ด้านกันเราปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติก็คือเราปล่อยให้มันเป็น
ใช่ ปล่อยไปตาม
เขินกันไหมลูก
ก็ ถามว่าเขินไหม
จริงๆต้องยอมรับว่าแรกๆก็มีบ้างครับผมแต่ว่า ด้วยเราก็เต็มที่กันนะตอนนั้นก็คือปล่อยไปแบบตาม feeling นะตอนนั้นเลยก็คือทำมันออกมาให้มันดีที่สุด
จริงๆใครเขินใคร คู่เราก่อนคู่นั้นเตรียมคำตอบนะ
ได้ครับ
น่าจะเป็นผมเขินกว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะผมรู้สึกว่าในการแสดงไม่ว่าจะเป็น love scene หรือว่าจะเป็นซีนใดๆครับผมรู้สึกว่าผมเอา inner ข้างในแบบ เข้าใจตัวละครว่าตัวละครนั้นจะรู้สึกยังไงแล้วก็แสดงมันออกมาสื่อมันออกมาให้ทุกคนได้รับชม
ได้
ตอนนั้นคือเป็นพี่พายุเต็มที่เลยหรือว่า
ก็
เป็นเราด้วย
<laughs> เอาจริงๆคือเราก็เป็นพี่พายุอย่างเต็มที่แหละครับแต่เราก็ add ความ character พายุเนาะ add ความเข้าใจ add ความใส่ใจ
จากนี้มันจะหนักกว่านี้มั้ย
บอกเลยว่า
เอางี้ดีกว่า
สะกิดแล้วว่า
เราปล่อยมา4 EP แล้ว เข้มข้นทุก EP ใช่ไหมครับ อันนี้ต้องถามทุกคนว่าเข้มข้นขึ้นไหม EP ต่อไป
ก็จะทวีคูณ
ความเข้มข้นขึ้นแน่นอน
แน่นอนครับผม
ไม่ได้พัฒนาเกินจริงใช่ไหม
ไม่โฆษณาแล้วกันเอางี้ไม่ได้ให้คาดหวังนะแต่ก็ตั้งตารอได้นะครับเพราะพวกเราทุกคนเต็มที่จริงๆ
ไม่เกินจริงแน่นอนครับผม
อ่ะถัดไปคู่เราสองคน
อ่า
ครับก็
NC เมื่อไหร่
เดี๋ยว EP 8ครับ อุ้ยประมาณนั้น
อืมบอกอุ้ยบอกแค่นี้ครับเพราะว่าทุกคนน่าจะเห็นจาก trailer ของคู่ผม่แล้วก็ต่อเป็นเรื่องราวที่ต่อจากคู่ของพายุกับวาเลนครับก็จะต่อของคู่ผมเลย
ใช ใช่ครับ แต่ก็ไม่อยากให้พลาด EP 1-7 เหมือนกันเพราะว่าพี่อภาก็จะปล่อยแบบปริศนาไว้เล็กๆน้อยๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากให้ติดตามทุก EP เลยครับ
ใช่ ใช่ครับ
ที่8เราสามารถไฟกับเขาได้ไหมถ้า
อ่
อันนี้
ต้องขิงกันอ่ะ
า
ต้องให้ผู้ชมเป็นคนตัดสินแล้วล่ะครับ
ใช่ครับ
แล้วเราเล่นเองเรารู้สึกยังไง
โอ้
โอ้
เหมือนคู่เราจะเริ่มถ่าย NC กันก่อนครับก็เลย เอาจริงเราถ่ายกันครั้งแรกตอนถ่ายไพลอตรอบนั้นตื่นเต้นมากแต่พอเหมือนเป็นเปิดกองจริงแล้วอย่างเงี้ยก็ไม่ตื่นเต้นกันแล้วก็เต็มที่แล้วก็คุยกันเยอะมากเพื่อให้มันออกเป็นภาพที่ดีที่สุด
ใช่ ใช่ครับ
พอเราถ่ายเสร็จเราสามารถขิงคู่นี้ก็ได้ไหมพายุเลน
อืมอ่าไม่เป็น feel แบบว่าคู่เนี้ยเขามารักใสๆน่ารัก
ไม่ใส่นะ
ใส่อยู่ครับ
แต่คู่เนี้ยอามาแบบรัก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 แบบหวานหวานแต่ของผมเนี่ยจะมาเป็น feel แบบแสบ แสบแซบแล้วก็ ทุกคนน่าจะแบบร้องว่าหู
โอ้
อย่างนี้ดีกว่าเอาแค่นี้ดีกว่า
เอาแค่นี้ครับ ถ้าทุกคนดู EP 8ปุ๊บ น้องสกายที่ทุกคนเห็น1ถึง7เนี่ย จะเปลี่ยนไปทันที
แค่นี้พอ
เอาดีครับ
อ๋อก็คือแปดเป็นต้นไปคือมุมมืดเลย
ก็
มุม dark
น่ารักน่ารักน่ารัก
บอก แค่ว่าได้รู้จักสกายมากขึ้นดีกว่า
อ่ะให้ฝากติดตาม ของเรา
ครับผมก็
ครับผม
ขอฝากด้วยนะครับผมบรรยากาศรัก The Series ครับผม on air ทุกวันพฤหัสบดีนะครับผมเวลา5ทุ่มตรงที่ช่อง GMM 25 นะครับหรือ
ครับผมสำหรับใครที่ดูไม่ทันก็สามารถรับชมย้อนหลังแบบ uncut ได้นะครับผมที่แอปพลิเคชัน iQIYI หรือเว็บ iq.com เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปเลยนะครับผม
ใช่ครับรวมถึงฝากเพลงของพวกเราทั้ง 3 ทั้ง 4 คนด้วยนะครับปล่อยไปแล้ว 3 เพลงที่ร้องไปเมื่อกี้นะครับก็ไปสามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับรวมถึงยังสามารถรับชม MV เนาะได้ที่ YouTube มีไมวันมิวสิกครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ก็ใครอยากติดตามความเคลื่อนไหวของเราทั้ง 4 คน รวมถึงบรรยากาศรักกับซีรีส์นะครับฝากติดตามที่ทุก แพลตฟอร์มเลยใน MeUI Official ครับ
ใช่ครับก็ฝากพวกเราทั้ง 4 คนกับบรรยากาศรัก The Series ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับ